เกิดเหตุการณ์ระทึกในจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจภูธรภาค เจ็ด ระดมกำลังชุดสืบสวนบุกทลายเครือข่ายคอกบัญชีม้ารายใหญ่ กลางอำเภอท่ามะกาจับผู้ต้องหาได้ถึง ห้า ราย พร้อมทรัพย์สินมูลค่ารวมเกือบ ห้า ล้านบาท โดยปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นหลังการจับกุมนายธนากร ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเกาะสมุย ซึ่งรับสารภาพว่าเปิดบัญชีม้ากว่า สิบ บัญชี และยังมีเพื่อนร่วมขบวนการอีกหลายคน ตำรวจจึงเร่งขยายผล ขอหมายค้นและบุกเข้าตรวจเป้าหมาย สี่ จุดทันที เมื่อทำการเข้าตรวจค้นบ้านสองหลังในตำบลตะค่ำเอน เจ้าหน้าที่จึงสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มได้อีก สี่ ราย นายคมสัน นายสาราวุธ นางณัฐมน และนายปรีชา ซึ่งทั้งหมดรับสารภาพว่าเปิดบัญชีม้านานกว่า ห้า ปี จากการตรวจค้นพบของกลางจำนวนมาก ทั้งเงินสดกว่า ห้าแสน บาท บัตร เอ ที เอ็ม โทรศัพท์มือถือ อาวุธปืน สี่ กระบอก กระสุนกว่า หกสิบ นัด รวมถึงรถยนต์อีก สี่ คัน และรถจักรยานยนต์อีก ห้า คัน เรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายใหญ่ที่ฝังรากลึกในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร่งด่วน ถือเป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการสำคัญในการปราบปรามบัญชีม้าในประเทศไทยค่ะ